บัดนี้ลูกหลานเราสาวคณะหนวกศิลป์พัฒนา
ยังเกาะคณะยังเกาะ
หนวกศิลป์พัฒนา
หมายความว่าจะไหน
มาลำหูหนวก
เป็นผู้ฟังตีวงล้อมนับเข้ามาจำไว้แน่เพชรพิณทองขอฝาก
อย่ามาทันหอดย่าม โอ้ย โอ้ศพบ่ทันได้ประกาศเลย
ผู้ใดล่ะ
นางเอก
เนี่ยเพื่อให้เขาออกมาไว้เถอะ
บ่ได้บอกนี่ว่ามาลำหูหนวกบ่ทันหู
หูหนวกเลยจะมาเป็นหมอลำจังไหนมันจะลำหูเรื่องกันสร้างว่าเถอะ
โอ้ยเสียงดีกว่าหมอลำหูดี
หูโอ้ยเสียงดีกว่าดอกมันสิลำบ่หูเรื่องกัน
ลำตามบทไผบทมันเข้าว่างไปเห็นบ่เจ้าจะไปใหญ่ของเขาก็แล้วกัน
บทหมอลำสมมุติ
เรื่องว่าเข้ากันเอง
โอ้อ๋อ อ๋อ
ต้องโฆษณาก่อนเนี่ย
เนาะ
ระบบเสียงชั้นยอดบริการเป็นกันเองภาพคมชัดหนังใหม่เอี่ยมต้องอุบลบริการแผนกภาพยนตร์ อันนี้นะหมอลำด้วย
โอ้ยอยู่เนี่ย
ลูกหลานและสาวคณะหนวกศิลป์พัฒนา ขอเสนอ ลำเรื่องต่อก่อนเมื่อนี้ ขอจับเอาวรรณคดีมาเสนอการแสดงให้ท่านได้ชมในชุดรามเกียรติ์
โอ้ยเก่าไป โอ้ยโบราณไปเลยเกียนงงหัววะนี่แม่ รามรสใครเนี่ย ท่านสมัยนั้นคนนี้ เขาก้าวไปถึงไสกันแล้ว
รถกับรถ ขอจับเอาตอนทศกัณฐ์สุบหอกโมกขศักดิ์
เออ
หนุมานแปลงร่างมาทำลายพิธี ที่เป็นผลสำเร็จหรือบ่นั่นขอเชิญพระเดชพระคุณท่านพ่อกับฉากไปพิตำกอขอเชิญหนุมาน หอดย่ำแล้วมา
เออวัดดีบักละบักหูละมัน
โอ้ย ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องความ อย่าลืมทวงพี่เหลิมสั่งเด้อละคำเด้อละนางเด้อแฟนเด้อละเมีย
คุณเด้
เหลือบัดนี้บาดเดือป่าห้องสั่งเสียงตึงคุณตึงพี่พี่บ่ลองกินหอดองจะเข็นละห่าง พี่จังมา พี่จังมา โอ้ โอ้โอ้ น้อยนาง เหลือบัดนี้เป็นพระคุณล้นทุกคนที่มีจดหมายหญิงหรือชายบ่เคยละที่ส่งมายังว่าอม ดวงพยอมมาเรื่องล่าชีวิตผมในลำมาฝากลุงป้าสัตว์ท่าพอง สิบนิ้วยืนยังย่อเยี่ยมที่ขอรับใส่พระคุณท่าน ผู้สุคน ผู้สุคน โอ้ ยน้อยนาง
เอ๊ะคือบ่เห็นกาวตอนจะไปทำลายพิธีก็จะเตือนว่า
มณีแดงน้ำของหน่อย
อ้าวอะไรแต่ว่า
พ่อกับแม่ก็เป็นคนหูหนวก พ่อน้อยกับหูหนวกน้ำกัน
โอ้ยกรรมพันธุ์เนี่ยกูว่า
เกิดได้ไงมาอายุ15ยกยก16ย่อนย่อน พ่อกับแม่หักปานแต่งแพงปานตา พ่อได้ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คนน้อยคันหนึ่งวิบากสันเด้
เออมันทันสมัยเขาไว้
ขี่ไปหาเหล่นสาว ไปจอดไปกลางเงินผู้สาวขึ้นไปถึงเงินบ่พอข้าวกลับลงมามอเตอร์ไซค์เสีย
โอ้ยเขาไปกินแล้วหลายเปลี่ยนสีแล้วป่ะนี่
บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอาไป
โอ้ย
เอาถึงมื้อนี้สิไปยืมมอเตอร์ไซค์หมู่ขี่เมื่อหาอีพอซะก่อน
เสียอีกขั้นนี้ก็ได้
ใครจะรักหรือชังก็ไม่ว่าใครจะด่าว่าเราก็ไม่สน ใครจะเกลียดโกรธเคืองว่าเราจน จะไม่บ่นให้ใครเขาได้ยิน จะหากินต่อไปไม่คิดหวั่น ไม่สำคัญถึงไม่มีที่สุขหัว จะต่อสู้เรื่อยไปไม่เกรงกลัวไม่ทำชั่วอย่างเดียวเป็นเพียงพอ ขอยืนสู้ถึงโตตายบ่เกี่ยวบอกคำเดียวว่าก่อยบ่มีง้อสังคน จะสนผมก็ไม่ว่าแต่ขอบอกคนตาอย่างหัวซาพี่เลยโปรดเถิดนวลนางน้องเอ๋ยอย่ามาซาพี่เลยพี่หากินตามตาย สบายใจเราเสียอย่างเขาไม่รักก็ฉันไม่ขอเกี่ยวกับใคร จะยืนหยัดต่อสู้มันเลื่อยไปจะตายถิ่นบนใดก็สร้างตัวของเรา เศร้าลงแล้วลาไปสากอน เศร้าลงแล้วลาไปสากอนล้อเพิ่งก่อนไม่น่าสิมาเพิ่มต่อไป มักบ่ได้ก็ตามสร้างหัวมันบ่สนใจไปเลยสิอยู่เสยทางอาย
แฟนผู้ฟังตีวงล้อมยักเข้ามาจำไว้แน่ เพชรพิณทองขอฝากพ่อฝากแม่ตีต่างเป็นลูกเต้าไปบ้านดอยงาน พ่อแม่ฟังกิโลหันลืมเดี่ยวไปน้ำคณะเพชรพิณทอง นำเอาเรื่องนิทานใหม่มาเสนอเป็นผลงานสนองแน่ท่านผู้สนใจเรื่อง ได้ฟังเสียงของข้าผู้มาล่ำร้องโอ โซ่บทบาทฟาดเป้าแสดงเรื่องนิทาน ซุ่มแม่ม่านทองพุ่งพุ่งโลกให้เบิงถึงเวลาสาวหมอลำจะได้ลำให้ แม่ใหญ่ฟัง แม่ใหญ่ฟัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยลานา
โอ้ย ข้างเงาปันผู้ใหญ่บ้าน
ขอสมุนางไปตามทองเลียง ขน่อยแห่น้ำละว่าจันท่าเวที
เทวีก็ว่าแน่
ฮะ
เทวีนี่แปลว่านั่งฟ้านั่งกษัตริย์เวทีตรงอันนี้
นี่พ่อใหญ่กระไดอยังมาหย่องเขาไหล เดี๋ยวบางนี้พ่อใหญ่ละว่าขน่อยคือจารุนี่พะนะ
ไอ้ปอบมึงไอ้กูว่ามึงหึงหน่อยนี่เนาะ
ขอบคุณเด้อค่ะที่ยอง
เอาหอยมาหันแล้วก็มึง
อันขน่อยเองกับว่าเป็นคนหัวจิตหัวขาดตัว มีลูกมีผัวนำบ้านนำเมียงเขาอยู่อันก็จะได้ผัวกับบ่ยากบ่ซ่าดีแม่เรียนน้ำเขา
โอ้ย
หนีมาอยู่น้ำกันจะว่าเท่าปานนี้ล่ะ อันได้ลูกไส้โทษผู้หนึ่งตัวผู้ขาดนะ อันลูกเกิดมากก็บ่คือลูกบ้านลูกเมียงเพิ่นดอกลูกไปแล้วนะ อันมันโง่ไหล มันเล่นสาวบ่เป็น อันเมื่อขึ้นไปเล่นสาวพนะมาบอกให้แม่ฟังเมื่อเช้าดิบ่มีความเบา นั่งต้องเห็นผู้สาวเหลียวหน้าเหลียวหลังบัดสิปากขึ้นถามผู้สาวว่าลาเกิดผู้ใดอยู่เชียงคนใดพะนะ ผู้สาวเลยว่าเกิดพ่อเขาในลามันดูดยาไปอีกหากอกมันได้ลูกข่อยอ่ะบ้าสิเว้าคนอีกแล้วว่าลาแกว่าไปกล้าที่มันเกิดพ่อจะรุ่งลางบอกพะนะ
โอ้
มันสมบัติคุณบอกให้แท้ลูกไปนั่นแม่ เฮ็ดจังได้มันจังสิได้ลูกได้เมียน้ำบ้านเมียเพิ่นกำลังสิไล่ป่านเนี่ย มันสมบัติคือพ่อมันเนี่ยอันบัดพ่อมันนั่นนะ ไปเรียนคอยสมัยตะเกียบไต่กระบองที่คุยกันเพราะยัง
ห่วยเขาก็ไต่กระบองเหลือแต่กี่บ่มีไฟฟ้าเด้อ
อันเถาหานเที่ยวเฮ็ดแต่กระบองหมดตัว
<laughs> นั่นแผนเขาที่ไหนเจ้าบ่ฮู้ทีบซื่อๆดอก
พอแต่กระบองหมดปั๊บคอยโดนย่านให้กันยังวะ
โอ้ยเขาก็ยันสุคนมันมืดก็ดอเนาะปฏิอยู่ๆปฏิ
ย่านเราเศร้าคอยบ่ถือแต่หน้าเพราะยัง
โอ้ย อย่ามาเป่ากูฟังเด้อคันบอกแบบกูนี่
อันข้าน้อยก็เลยตัวลูกหลายมีลูกไส้ผู้เดียวอันขั้นสิปล่อยแบบนี้เขายังมันบ่ได้เมีย แต่ข่อยก็เลยเฝ้าไปหามันตัวละผู้สาวนั่นน่ะอันผู้ข่อยไปเห็นมาอีบุผาก็ยังมาซื้อมันเนี่ย งามงามตัว
เอางามๆให้ลูกนะลูกผู้เดียวนี่ดี
กิริยามารยาทการไปการมาสมก็เป็นกุลสตรีแท้ๆกันยังวะ
นี่ดีดี
การต้อนรับขับสู่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
เอาจังเสียให้ลูกก็ดี
อันว่าแต่ข่อยขึ้นเฮียนปั๊บไปมันละเตะข่อยเตะบงใส่ข่อยแล้วยังวะ
อ้าว
ข่อยละมักตัวแนวนี้ก็ได้
โอ้
ไปไม่มาไง ถือใจข่อยไหล
ยอม
ข่อยเฝ้าหาไปแล้วเขา8,000 กับ 500 กับ9 บาท9 ดี 10 ดีน้องแม่น้องเพิ่นว่าจักผัวข่อยสิว่าจังไหนดีแล้วว่าท่านหูจักอยู่มื้อนี้สิก็ไปเว้าสู่ผัวฟังซะก่อน เด็กมาแล้วแมวขันหมากระตาก ขี่ขันขากเชือกเอียงกล้วยบักปูสูบยา แม่นามาฟังลำปปูคอยที่ทางบ้าน เด็กอ่อนๆผู้สาวหนีเมียนอนไปบ้างนิดน้อย เหลือแต่สาวสำน้อยข้างบัมแขวบ่มี ลำไม่ฟังที่ที่บ่อยากฟังที่ใดที่ใด นะ ลา
สบายดีพี่น้องมานั่งตะฟังลำแม่นเอาหูมานำดอกบอน้อลุงป่า เดชกำแหงน้ำของข่อย
พูดเลย
เมียจันทา สมสูอยู่ลมหอได้ลูกนักกันผู้หนึ่งเป็นผู้ชาย ข่อยดีอกดีใจเฝ้าแล่นเข้าตลาด ซื้ออู้เล็กหวังว่าเสียให้ลูกนอน พอว่างลูกใส่อู้เล็กลูกให้ทุกแว่ทุกแว่
อ่า
โอ้โหลูกพ่อก็ต้องการอู้เล็กละมั้ง
โอ้
รีบเปลี่ยนใจเขาในตลาดซื้ออู้หา ว่างลูกซื้อผาลูกให้ทุกแว่ทุกแว่โอ้โหลูกพ่อบ่ต้องการยังสักอย่างเลยลูกเหรอ สงสัยลูกต้องการอู้ใหม่นักหัวใจผู้เป็นพ่อ ได้มีดโตขึ้นก่อไฟเลือกเอาลำยังไงพอตัดเสร็จแล้วถางนางต้องทิมใบลงทิมมีดลงหาทางลงจังได้กะบอได้
โอ้ยตัดน้ำโพจะของเลยเนี่ยดิ
พ่อคอยคิดได้เท่านั้นแลนเบาหัวขันไดอยู่บ้านไปไกลลงจังไม่ลงก็จังว่า
โอ้ยปอบมึงเอ้ยกูสาวร้อย
ซุมือเคยเห็นเมียขึ้นมาหามึง
ก็จะมาถึงแล้วเฮียนสร้างของเก่า นางนาดลาข้าวนี้สินางลงมานั่งหัวมันดอกขี้หัน
ความสุขจะมีแก่เจ้าแม่เทพธิดาบ้านไร่
สวัสดีเท่านี้ข่อยบาย
อ่า
เท่าข่อยมาหาเจ้ามีเนี่ยมาบอกให้ทั้งตัว อันคือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าของเฮาหันลามีลูกชายผู้เดียวเนาะมันเรียนสาวว่าเป็นมันอยากได้เมียข่อยก็เลยเฝ้าไปหามันเลยอีบุผาน่ะนะ ว้ายเท่านี้ งามงามตัวอีบุผาน่ะแหม ขั้นเป็นเจ้าเห็นน้ำข่อยขันเจ้าพ่อมักน้ำข่อยซาแล้วทับอันนี้ ข่อยหาไว้แล้วเขา8,000 กับ 500 กับ 9 บาท เจ้าเดี๋ยวนะเจ้าสิว่าจังไหนเจ้าเสียน้ำข่อยบ่เท่าอันนี้
โอ้ย เปิดลำสอดแจ้งมาหาจะบ่ตายจะบ่เหรอ
เจ้าบ่ต้องตื่นเต้นไปหรอก สิเตงตามใจเจ้าทุกอย่างทุกแนวเพราะว่าเฮาอยู่นักกันเฒ่าโถมาแล้ว
เออบอกกันไง
สิเขาว่าจำศีลฟังเทศฟังธรรมก็คือไปโลดเรื่องให้เรื่องหน้าบ่ต้องมาห่วงน้ำข่อยดอก ที่พาลูกพาเต้าเขาเฮ็ดเองก็ยังว่า
อ่า เออ
โอ้ เจ้ามักอีคำผ้าพอดี อีคำผ้าเนี่ยข่อยบ่มักน้ำเจ้าไปเถ่าเว้าก็เว้าเถ่าว่ะ
การเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าที่ตามใจเจ้าของก็บ่ได้ พอปีนี้มันเป็น8 2 หน ว่าฝนชลทากับบ่ตกต้องตามฤดูกาลจะสามารถเกี่ยวเข็นกันแน่
ไอ้ยังว่าข่อยบ้าเดี๋ยวล่ะข่อยซ่อมมึงที่ใส่มันตาหน่อยจะว่าเป็นสาวนะห่วยการไปการมากิริยามารยาทสุวิบุพาข่อยบ่ได้ไปเถ่า
เอ๊ะมันจังไหนกันแถวะ
ที่บ้าบ้านเจ้าบ่พระเอากาเฮ็ดเขาเมาอ่ะ มันก็ต้องเขาแก้พอเมาตั้งเมากะนั่งว่า
บ้าข่อยก็ว่ามันข่อยเบิ้งคักแล้วเบิ้งคนกระได เท่าเจ้าหัวปานนี้อะเว้ย
คันเมาว่าฟังความเก่ามัดกาเด้อมาขัวเฮ็ดเขาเมาเด้อ
เจ้าเสียข่อยถอนมันจังไหนเขาก็ถอนงอกข่อยถอนตัวเขาหา
<laughs> ขั้นยานยุ่งก็จะไปก็ยังว่า ขั้นยานยังก็ต้องมุ่งกลางตีนอนวัดนอนว่า
อันเลี้ยงลูกสะใภ้ดีเนาะข่อยเป็นลูกผู้หญิงตัวเท่าเจ้าบ่หูจักหยังดอกข่อยเป็นลูกผู้หญิงข่อยหูจักเบิดอีใดดีอีใดซัวเสียข่อยโทษ
เออให้เป็นบ้าไปจุดยากันยุ่งไฟใหม่มุงล่ามวัดเขาเจ้าเลยมันบ่แม่นแนวเขายังว่า
แสดงเข้าไปสูแสดงเข้าไปของไผ่ของมันว่าไปรถ
มาหายากน้ำมันคาดองของแตงมาดีแท้
เอารถ
ขายเงี้ยหลังเดียวแตงมันก็ได้ลูกไส้ผู้เดียวไหม
ตามถนัด ย่อมห้างละงานกู
ข้าวให้มันเอาจากได้เนี่ย
ก่อนบางนั้นมาอีกอ่ะ
มอเตอร์ไซค์เสียไอ้พอ
โอ้ยลูกกูว่าท่านโรงเรียนอีกแล้วมึง ครอบเมียผู้เดียวได้เมียเป็นคนขี่ตักมากได้ตักมากได้ก็ตักมากได้เกินไปเสียงได้อยู่ได้กินไปตั้งไปหลังโทรทัศน์ลูกเยอะพอถึงสะบอก
โอ้ยกันยังมาเขาเสียว 8,000 กับ 500 กับ 9 บาท
อ้าวอีกแล้วนี่กู
มอเตอร์ไซค์เสียอีหลีได้เห็นบ่เห็นได้พอ
ฮะ
มอเตอร์ไซค์เสีย
โธ่ลูกพ่อ
นั่นบัดหัวรถเสียจังก็เสียดาย
พอได้ฟังลูกเว้าว่างูตอดปาก โอ้ยแม่งูยังล่างูทำทานหรืองูเห่า หรืองูเผาปากวา หรืองูป่าปากพวงหรือว่างูแม่นดังแห ลูก
เอาซะเด้อล่ะเอาเมียมาเลี้ยงแม
อ้าว่ โอ้ย
เป็นบ้าวแก่ข้างบ้านเขาเตือนบ้าเบ้าจาน
อดทนเอา
อันแม่นี่เขาแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังยานหูตาเสียกระบอกคือตาสร้าง ชิ่งบางๆของแม่สุกแปะๆหัวล้านเย่นั่งบุผานั่นแม่แม่นี่หาให้แล้วเอาเมียสอนว่าซะเด้อว่าซะเด้อคนงามงามแม่นี่นะแม่นี่นะ ลานา
แม่เอ๋ยแม่แม่เอ๋ยแม่แม่พ่อเอ๋ยพ่อพ่อเอ๋ยพ่อพ่อ
โอ้ปวดหลายลูกเอ้ยข้างงานนั้นเลยลูกข่อย
มอเตอร์ไซค์เฮาก็เสียไปแล้วบ่มีแนวสิคิดต่อมันบ่เหลือหอดล้อเหลือไว้ตั้งแต่ห้อย
โอ้ยปอบเอ้ย
บ่ต้องให้ดอกบักลาแม่หามาเรียบร้อยแตงมือสิคำบ่ต้องห่วงดอกได้แน่นอนเนี่ย
มันบ่เห็นอีหลีได้แม่เจ้าเว้าอีพ่อซอยข่อยเด้อข่อยย่านเล่าขาข่อย
มีหยังก็
บอกอีพ่อซอยข่อยแน่ข่อยย่านเล่าขาข่อยไหม
นานข่อยยังว่ามันเสียวผู้ผาน้ำข่อยตัว
มันก็แม่นความเจ้านั่นตัวขั้นบ่ไปเหยียบมันก็บ่กัดได้งูแหม
เอ๊ะหมอเนี่ยก็จะว่างูกัดอยู่ใส่แล้วจะว้าวที่จะบอก
มันก็หากินไปตามธรรมศาสตร์มันน่ะได้เดี๋ยวนี้มันก็หักชีวิตของมันคือการ
โอ้ย
ก็ยังว่าจอดไว้กลางขึ้นไปถึงเฮือนลงมามันบ่เห็น
อดทนเอาจักน้อยปวดกันโอ้ยบ่เป็นหยังดอกแต่งูหลังแหซื่อๆแต่
คนว่างูกัน
มันเสียอีหลีเลยเดี๋ยวนี้เว้าเล่นอยู่นี่บ่
ฮะ
มันเสียกันยังว่า
แม่นแล้วนั่นล่ะสัตว์เลื้อยคลานล่ะ
บุญเนี่ยสัตว์เลยขั้นโอ้ยปวดมึงเอ้ยจักรวาลมึงรู้หัว
เจ้าบ่เชื่อก็บ่ได้นี่ถามพ่อใหญ่นี่เบิ่งติล่ะ
ไผท่าตีก็พออีก
พ่อใหญ่น่ะถามแล้วเบิ่ง
เจ้าตีท่าตีก็พออ่ะ
เอาอีกแล้วกูว่านี่ โอ้ยคณะไหนก็คณะนั้นเถอะเนาะมาทะเลาะกับกูดิเนาะ ผู้ใดท่าตีเหมืองเดี๋ยวนี้แม่ มันเราบอกฟังเองเขาว่ารถมอเตอร์ไซค์เสียกันยังวะ
ไก่ข่อยเสีย
เอ้าไก่จังไหนรถมอเตอร์ไซค์
เอ๊ะมันเสียตอนไหนวะ
ไปปาดพ่อพะไง เจ้าจะมาส้นพวกข่อยไปเล่นมากวะดิ
โอ้ยอยู่น้ำซุปอะไรล่ะเด้อนี่เด้อโอ้ย
ไอ้สมนาว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ปัจจุบันอยู่เสาร์จักเทียนเด่นตะมาหัวผูคืออ่านมา
อ้าวเท่านี้มาทางเป็ดแต่อยู่นั่นกันดีๆจะได้เสียไรข่อยไปนอนขอกไก่ มัดไก่ก็จับขอบตาคอยทอนแล้วตั้งแต่ห้าเว้า
แล้วมันเจ้าเป็นบ้าเพราะจะเสียลูกบวชย่ำนี่เดี๋ยวนี้เนี่ย
เขาลักไปแล้วเสียข่อยเฮ็ดจังได้
ตะกี้เจ้าคือบ้ากันจะมาข่อยเสียลูกเอาเมียเอาเมียกันยังมาห้วย
มันจมไปทั้งห้างเลยเลยเดี๋ยว
จักไปหยัง มันบ่เห็นแล้วก็แล้วที่ข่อยว่าบ่ให้เจ้าซื้อตัว
มันได้จงไปไถพออยู่แล้วไก่ง่วงแห่งลาบแสบเขาว่า
เจ้าบ่ฟังความข่อยอีบ่พอเด้นี่แม่
ฮะ
มันบ่เห็นแล้วก็แล้วไม่หยัง
มาทำมาสิยามเก่าตายมาแท้ที่มันรักคนยังกลางเว้นบุญบ่ ให้มันมาที่ยามพออยู่เฮือนมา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 
แม่ บอกอีพอได้เด้อหั่น
ไอ้น้องนี้รถบังละแม่จะแจ้งให้เอง
ข่อยก็บ่อยู่กันล่ะแล้วมื้อเราสิฆ่ากันคนนี้ได้ป่ะ
บังเข้าแค่ว่าไปแล้วเดี๋ยวลูกน้องไงเดี๋ยว
ไป